จ้ะ งามอยู่นะ แรงมากเลยนะ คลิปนี้เสียง ลม ตรงนี้มันเยอะจริงๆเพื่อนๆดูดิ เราเห็นเดี๋ยวเราเข้าไปเอาก่อนดอกนี้ นี่จ้ะ โอ้เพื่อนๆดูดิดอก อ้วนสมบูรณ์มากเลย คำแล้วก็ดัน <laughs> นี่จ้ะ เก็บเห็ดหน้าฝนก็จะมีขี้ดินนะ มีไหมเอ่ย ก็มองหาก่อน มีดอกเดียว ยังดีนะได้ดอกเดียวก็ยังดีใจเดี๋ยวเอาไปล้างเอาจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเกือบเหยียบนะดอกเนี้ย ดูดิ นี่จ้ะ งามอยู่นะ นี่ มีคนมาแล้วจ้ะเราก็มาเลาะเล็มเฉยๆได้ก็โชคดีไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ งามๆเลย นี่จ้ะ นี่ก็ใช่จ้ะ ใช่เลยจ้ะ ทรงนี้แหละ ทรงนี้แหละเห็ดผึ้งหวาน นะเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดใครก็ไม่รู้เห็ดใครจ้ะ อันนี้เหมือนเห็ดผึ้งมากเลย คิดว่าใช่นะเพื่อนๆนี่จ้ะ เน่า เขาเน่า เน่าจ้ะเน่าเน่าจ้ะเน่า ไม่น่าละเขาไม่เอา มาจ้ะเห็นอยู่นะแวบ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 เนี่ย กำลังงอกก็มีนี่สองดอกเลยจ้ะเพื่อนๆเราเอาเนาะ มันโตเร็วอยู่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดองจ้ะ ดูดิน่ากินเลย นี่จ้ะ จ้ะ มีอีกไหมน้อง นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้องใช่แน่นอนจ้ะ นี่จ้ะ ใช่เลยดอกกำลังกินเลยจ้า เพื่อนมาเราเห็น นู่นเนาะเราเห็นเขาขึ้นตรงที่ร้อนๆใช้ได้อยู่นะเนี่ย นี่จ้ะ เลย จ้ะเพื่อนๆเราเดินต่อหามีดจ้ะเจอแล้ว ทำมีดหล่นเมื่อกี้นี้ อาวุธหล่นจ้ะ มีไหมจ้า แล้วว่าเราเห็นแล้วนี่เห็นไหมเขามีคนมาแล้วไงจ้านี่ ได้เพื่อนๆดูมีคนมาแล้วเขาจะเก็บแบบไม่ปิดรู เขาให้รูมันแห้งมั้ง เราก็เก็บตามหลังเขาจ้ะนี่เพื่อนๆ ดอกนี้โอเคเนาะ เอายากอยู่ได้ดอกนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อน เอายากเพื่อนๆเดี๋ยวก่อน นี่ ในที่สุดก็ออกมาได้แล้ว นี่จ้ะ มาจ้ะ นี่เลยจ้ะดอก เห็นไหมเขาเด็ดแล้วอะจ้ะ <laughs> อันนี้น่าจะเพิ่งเกิด นี่จ้ะ เราเอาดอกเล็กๆใส่กระเป๋าหลังไปบ้างแล้ว เพราะว่ากลัวมันแตกจ้ะ วางถุงทับเห็ดเลยนะเมื่อกี้นี่เราไม่เห็นนะ ดอกเนี้ยเพื่อนๆ <laughs> ดิเกือบไปแล้วไหมล่ะเนี่ย ได้ดอกขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วจ้ะ เนี่ยดอกขนาดนี้เลยที่เราต้องการ หาต่อเลยเราอันนี้ไม่ใช่เราแล้ว มาจ้าเพื่อนๆต้องค่อยๆย่องนะเนี่ยถึงจะได้เห็นเห็ดเนี่ย <laughs> ลมแรงมากเลยนะ คลิปนี้เสียงลมก็จะดังมากเลยนะจ๊ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงจ้ะวันนี้ลมแรงมากจ้ะ งาม กำลังกินเลยจ้ะตะมุตะมิไม่ไร้แมลงจ้ะ หรือว่ามี <laughs> เหมือนจะมีไหมนี่ เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อน มีจริงๆด้วยกำลังเริ่มเลยออกไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ขอนะ รอโตไม่ได้กินหรอกจ้า มาจ้าเพื่อนๆ โอ้โหงามเลยจ้ะนี่ดอกนี้งาม นี่จ้ะ มีอีกไหมโอ้นี่นี่อีกดอก ใกล้ๆกันนี้แหละ ไปเอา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 นะเธอ ไปเอาเลย2 ดอกเลยจ้ะทุกคน สองนะ อากาศมันร้อนนะมันไม่ได้เย็นนะคะ จะดีเพื่อนๆ นี่จ้ะ รวมดอกนี้ด้วย3 ดอกจ้ะ นี่จ้ะคน โอ้มันเยอะหลายดอกเลยเนี่ยเห็นไหมเราไม่เอานะอันนี้นะ เราจะทิ้งไว้ให้เขาโตทั้งกอนี้เลย แต่เขาก็โต ไว้คนอื่นนั่นแหละ <laughs> มันเล็กไปแล้วมันก็มีลูกเยอะเลย เพื่อนๆดู เราว่าใช่ไหม นะ เอาไม่ใช่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทางนี้ไม่เคยเดินมาถึงเลย เดี๋ยวดูหน่อยดิ เห็นเห็ดขาลายนี่เพื่อน นี่ดอกเบลอเลยแต่ว่าเขาแก่แล้วจ้ะ ตอนนี้เห็ดผึ้งหวานเยอะขาลายก็คงจะไม่เก็บแล้วนะแบบนี้นะ เหมือนเราเห็นเลยจ้ะเพื่อนๆมา นี่ แต่ว่าเธอดูมองกันดิ บางทีมันก็ตาลายนะนี่เพื่อนๆเห็นเหมือนเราไหมนี่ หลายดอกอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวกัน โอ้โหเพื่อนๆหลายดอกอยู่นะ นี่ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นน่ะดูดิ เดี๋ยวเราจะ คุยให้เขาเห็นชัดๆนะ โอ้ยเป็นกอๆเลยจ้ะ โอ้นี่เพื่อนๆเป็นกอๆเลย เราไปโดนตอเขาด้วยโอ้ยเนาะ จริงเลยนี่ เพื่อน มาละเก็บเลย เก็บเลยเฮ้ย ที่เดียวเลย มา อันนี้โอ้โหอยู่กับรากเขาเลยอ่ะ ดูดิ ละเอาเลยนะนี่ ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆเราก็ปิดไป นี่ 3-4 ดอกเลยจ้ะทุกคน นี่อีกดอก แต่ดอกนี้เอาดอกเดียว ตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ปิดหน่อย จ้ะนี่ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนนี่ตรงนี้เพื่อนๆคานเก็บเลยนะ เราคานเก็บเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเยอะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ คานเก็บเลยทุกคน ตรงนี้มันเยอะจริงๆเพื่อนๆดูดิ นี่จ้ะ เยอะมากเลย